เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ มีแนวโน้มจะเจอเงินมากมายหล่นทับ แต่ต้องแลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณก่อน เรื่องของการงานตอนนี้ดวงดีสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่ หากก่อนหน้านี้เคยเหน็ดเหนื่อยมากแค่ไหน ตอนนี้มีความสุขกายสบายใจดีมากๆ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรัก ถึงแม้จะเจออุปสรรคมากมายที่เป็นขวากหนามแต่ทุกวันนี้ทั้งสองคนยังรักกันเข้าใจกันดีส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ ก็ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ตอนนี้มีเงินเข้ามามาก เพราะคุณหาเงินเข้ากระเป๋าได้เยอะ ยิ่งทำงานหลายอย่างก็ยิ่งดี เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณตอนนี้มีความมั่นคงพอสมควร ถึงแม้จะไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ทุกอย่างก็เหมาะสมลงตัว เข้าที่เข้าทาง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักตอนนี้อะไรอะไรก็ยังเหมือนเดิม เคยรักและเข้าใจกันมากแค่ไหน มาวันนี้ก็ยังรักกันและผูกพันกันเสมอต้นเสมอปลาย ส่วนคนโสดตอนนี้คุณรู้สึกเฉยๆกับสถานะหัวใจของคุณในตอนนี้ ถึงไม่มีใครไม่เป็นไรอยู่คนเดียวก็มีความสุขสนุกดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารออร่าเศรษฐีจับ คุณจะมีเงินมากมายหล่นทับจนนับไม่ถ้วนหากวางแผนการเงินดีๆ ก็จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ เรื่องของการงาน การงานทุกอย่างเข้าที่เข้าทางไปหมด งานยากก็กลับกลายเป็นงานง่าย ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในตอนนี้ก็คลี่คลายหายไปหมดแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้รักกันดี รักกันมาก รักกันยั่งยืน ไม่มีใครที่จะแยกจากกันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้ใกล้เข้าสู่ปีใหม่แล้วยังมองไม่เห็นวี่แววของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธในตอนนี้เรื่องของการเงินยังมีเงินเข้ามามากพอสมควร คุณมีแววว่าจะได้รับเงินก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเงินโบนัสหรือเงินค่าคอมมิชชั่น เรื่องของการงานตอนนี้พลังในตัวคุณสูงมาก คุณรู้สึกมีไฟในการทำงาน อยากทำนู่นทำนี้ตลอดเวลา มีแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้ดูราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องกังวลแต่ต้องเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดถามว่าเหงาไหมก็มีบ้างแหละ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะตอนนี้คุณอยู่ในช่วงสนุก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงิน การเงินตอนนี้มีเงินทุนหมุนเวียนในช่วงนี้ดีมากๆ แม้จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่บ้าง แต่รายรับของคุณมีมากพอสมควร เรื่องของการงานตอนนี้จะทำอะไรที่คุณคาดหวังไว้ก็สมหวังเจรจาสมหวังอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ และคนรักหากคบหาดูใจกับใครอยู่ในตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ครองรักกันตลอดไป ส่วนคนโสดมีคนผ่านเข้ามาในชีวิต แต่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปทีละขั้นละขั้นเท่านั้นสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์เต็มไปด้วยความสุขสมหวัง เพราะมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ เรื่องของการงานหน้าที่การงานของคุณในช่วงนี้การงานของคุณก้าวไกลไปมาก แถมยังมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก พร้อมที่จะก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีเสมอ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคปัญหามากมายแค่ไหนก็ตาม ส่วนคนโสด ความรักครั้งนี้ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจไปก่อนสักพักสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์รับทรัพย์แบบรัวๆในตอนนี้ มีเงินเข้ามามากมายจนนับไม่ถ้วน เรื่องของการงานความสุขความสมหวังอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แค่คุณต้องเหนื่อย พร้อมที่จะลุยถึงจะได้มาซึ่งความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักโดยภาพรวมถือว่าดี ไม่มีปัญหาอะไรที่จะต้องหนักใจ ส่วนคนโสดเวลาที่คุณเหมาะสมมาถึงแล้ว ได้พบเจอกับใครสักคนที่มาดูแลหัวใจของคุณ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ